โอ้จากตัวรุกดีๆต้องมาเล่นแบ็กซ้ายนะครับโอ้โหล่าสุดโลธามัสเทอุสงงจัดเลยครับไคฮาแวร์ตซ์ถูกถอยมายืนแบ็กซ้ายซะอย่างนั้นมันเป็นไปได้ยังไง ล่าสุดตำนานนักเตะทีมชาติเยอรมนีอย่างโลธามัสเทอุสนะครับออกโรงตำหนิยูเลียน นาเกลมันส์กุนซือทีมชาติเยอรมนีที่จับไคฮาแวร์ตซ์ลงเล่นแบ็กซ้ายในเกมเจอตุรกีนะ นาเกลมันส์เนี่ยเซอร์ไพรส์แฟนบอลเป็นอย่างมากเลยครับถอยดาวเตะจากอาร์เซนอลอย่างฮาแวร์ตซ์ไปเล่นแบ็กซ้ายแม้เจ้าตัวจะยิงขึ้นนำแต่สุดท้ายก็ทำเสียจุดโทษจนทำให้ตุรกีพลิกชนะ 3-2 นะครับแม้ว่านาเกลมันส์พอใจกับผลงานของฮาแวร์ตซ์แต่มัสเทอุสไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจในครั้งนี้ครับและหวังว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่ไคฮาแวร์ตซ์จะเล่นในบทบาทแบ็กซ้ายเรามาฟังสิ่งที่มัสเทอุสได้พูดหน่อยเขาบอกว่า ฮาแวร์ตซ์นำคุณภาพมามากมายแต่เขาไม่ได้รับการฝึกฝนในตำแหน่งนี้เขาเล่นในตำแหน่งเกมรุกและอยู่ตรงกลางเป็นหลัก ผมยอมรับว่าโค้ชทีมชาติอยากลองทำอะไรใหม่ๆแต่ผมหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกแม้ว่าฮาแวร์ตซ์จะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทำผลงานได้ดีในเกมเจอตุรกีก็ตาม ถ้าผมอยากได้คุณภาพจากเขาในทีมผมต้องหาตำแหน่งที่เขาสามารถแสดงเห็นถึงคลาสเหมือนที่เคยทำไว้ในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุด มันคงไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาแบบถาวรหากจู่ๆผมปล่อยให้หนึ่งในตัวรุกเยอรมันที่ดีที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาต้องมาเล่นฟูลแบ็กนี่เป็นการตบหน้าฉากใหญ่แม้ว่าช่วงนี้ทีมของเราจะมีปัญหาทางฝั่งซ้ายของแนวรับก็ตามอันนี้คือสิ่งที่โลธามัสเทโอสได้พูดถึงไคฮาแวร์ตซ์บอกว่างงจัดเลยที่ถูกถอยให้มายืนเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นนะครับ นักเตะเกมรุกดีๆนักเตะตัวกลางดีๆแบบนี้คุณเอามาเล่นให้เสียของซัดได้ยังไงนะครับคงไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วสำหรับโลธามัสเทโอสในการเห็นไคฮาแวร์ตซ์มายืนตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แปลกหูแปลกตานะที่ไคฮาแวร์ตซ์เล่นแบ็กซ้ายจะไปให้วัยรุ่น